เอาละครับกลับเข้าสู่เบรกที่ 2 ของรายการคุณผู้ชมนะครับกำลังเช็คนะฮะคนที่ถามมาใน Facebook เยอะเลยคุณผู้ชมเนาะนิดนึงฮะการที่จะปรึกษาท่านอาจารย์หมอปลายเนาะหนึ่งก็คือว่าโอเคนะครับถ้าเผื่อว่า detail ที่อยากจะพูดคุยก็ในรายการได้
ค่ะ
แต่ว่าส่วนตัวก็ได้นะครับเราจะมีเบอร์มือถือที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับปรึกษาได้ทุกเรื่องนะฮะตอนนี้งดฝากร้านเรื่องอะไรนะฮะเรื่องจะฆ่าตัวตายหรืออาจารย์เล่าให้ฟังก่อนมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ส่วนตัวก็ได้ค่ะ คือต้องบอกว่าคือเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมคะแล้วก็มี
อ๋อครับผม
คนคือแบบว่าอยากดูดวงหมดหนทางแล้วอย่างเงี้ยค่ะไปบอกเลยว่าในรายการคือไปดูให้ฟรีไม่เสียเงินแต่ถ้าออกข้างนอกเนี่ยคือไปรบกวนขอเสียค่าใช้จ่ายนิดนึงแต่ว่ายังไงก็ให้กำลังใจกันนะคะ
อ่าครับผม อ่ะโอเค อ่า ครับหรือว่าประเด็นของเราวันนี้เรื่องราวของการจัดหิ้งพระเนี่ย
ค่ะ
ก็เชิญอาจารย์ไปได้เนาะก็ลองพูดคุยกันเนาะตามเบอร์มือถือที่ขึ้นอยู่หน้าจอหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปไว้อ่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
มาคุยกันต่อที่ค้างไว้
ค่ะอ่ะหิ้งเมื่อกี้นะคะหิ้งเทพใต้พระพรหมนะคะสามารถที่จะวางเป็นฤาษีได้นะคะฤาษีตาไฟฤาษีนารอดทุกฤาษีวางเรียงใต้พระพรหมได้หมดนะคะ
ครับผม จ้ะ เทพ อืม อ๋อ อ่า ปูกุมชีวกุมารพัฒน์ได้ไหมได้หมดเลยนะโอเคโอเคถามเผื่อทุกคนแล้ววันนี้เชิญครับ
ทั้งหมดได้หมดเลยค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ หิ้งเทพนะคะหิ้งเทพนะคะควรจะมีธูปสีดำ
อืมอืม
นะคะธูปแขกอะค่ะ
อ้าว อ๋อโอเคโอเค
หรือถ้าไม่มีก็ธูปธรรมดาก็ได้นะคะ
แต่ถ้าแขกจะดีใช่ไหม
เวลาไหว้แขกดีค่ะเพราะว่ากลิ่นแรงไปถึงเร็วนะคะไปสูง
อ่ะโอเค อืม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 
เวลาไหว้นะคะดีที่สุดคือจุดธูป16
ชัดเจน
ดอกค่ะ
อืม
เพื่อไหว้เทพเทพคือเทพแบบนี้นะคะเทพแบบในรูปภาพนี้นะคะ
อืม เอาแล้วเก้าอ่ะ
9 ดอกนะคะคือฤาษี และพญานาค
โอ
เพ้ราะฉะนั้นหิ้งนี้ถ้าสมมติคุณมีทั้งเทพและมีทั้งพญานาคมีทั้งฤาษีต้อง 16และ 9 สำหรับวันพระใหญ่
อืม โอเค โอเค ครับอ่ะฮะ โอ้ไม่ใช่ว่าแยกเหมารวม 16 ไม่ใช่ก็ต้อง16ก่อนแล้วฤาษีก็มาอีก 9โอเคฮะ
ปากแล้วก็จุดใหม่ใช่ค่ะ เวลาไหว้นะคะคำว่า 16แล้วตามด้วย9ไม่ใช่หมายความว่าจุด16และ9รวมกัน
อืมอืม ก็16 ก็สวดไปก่อนเสร็จ
ไม่ได้ ใช่แล้วปัก
เสียบแล้วก็มา 9 อีกโอเคแยกนะ
ค่ะแล้วก็ 9 แล้วก็ปัก ถ้ากลัวควันเยอะในบ้านไปปักข้างนอกได้เหมือนเดิมนะคะในหิ้งนี้นะคะองค์ที่ชอบอะไรบ้างเตรียมตัวจดถ้าจดไม่ทันเข้าไปตามในแฟนเพจได้นะคะ
อืมอืม อืม อือฮึ นี่เลยนี่ฮะนี่ฮะก็จะสดด้วยเช่นกันนะฮะที่ Facebook นะครับ
ค่ะ
ThaiCCTV Thailand ครับคุณผู้ชมนะคนเริ่มเข้ามาคอมเมนต์แล้ว
ค่ะ ใช่
นะครับนี่ฮะโอ้ยผมกันฮะกดหัวใจให้ก่อนกดหัวใจกดรัวๆๆให้อาจารย์
ค่ะถ้าจดไม่ทันนะคะก็ตามไปดูได้ <laughs> รัวๆเลยโอเค
<laughs> โอเคอ่ะต่อครับผม
<laughs> ค่ะ ก็คือว่าเวลาไหว้นะคะพระพิฆเนศนะคะเน้นหลักๆคือนมค่ะ
ครับ อืม อืม
ง่ายที่สุดนะคะนมแล้วก็นมจืดดีที่สุดง่ายประหยัด
นมจืดเหรอ อืม
เอาแก้วเท่าเป๊กเหล้าอะค่ะแก้วเป๊ก
โอ้
เล็กๆพอ
เป๊กเหล้าอ่ะไม่เคยรู้จักกันเล็กๆใช่ไหม
เล็กๆค่ะ
ที่ โอเค
<laughs> ไม่รู้จักทำท่าได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอเคโอเคสั้นๆเล็กๆ
แค่แก้วประมาณเล็กๆประมาณนี้แล้วซื้อนมขวดใหญ่มาเทแล้วเปลี่ยนทุกวัน
โอเค ค่อยๆเทอ๋อโอเค
ค่ะถ้ามีพระแม่อุมานะคะคือน้ำแดง
อ่า
นะคะ
โอ้ยจริงเหรอชอบเหมือนกุมารเหรอ
น้ำแดงใช่น้ำแดงแทนเลือดบางครั้งสำหรับตัวปลายไปก็จะถวายเป็นน้ำมะเขือเทศบ้างอย่างเงี้ย้ค่ะข้นๆ
น้ำแดงอ่ะอ๋อโอเคโอเค อ๋อใช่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  โอ รุดบีดอะเนาะอืม
อารมณ์นั้นค่ะ
จ้ะ
แล้วก็พระศิวะนะคะเครื่องดื่มชูกำลังพระศิวะพระนารายณ์นะคะเครื่องดื่มชูกำลังได้หมดเลย
อือหือ แล้วจริงเหรอ M150กระทิงดงกระทิงแดงได้หมดเลย
ทุกอย่างค่ะวิสกี้บรั่นดีได้หมดเลย
อุ้ยตายแล้วมาเป็นสปอนเซอร์เราเราจะบอกให้ทุกวันเลยอ่ะ ครับ <laughs> ได้หมดเลย
ค่ะได้หมดเลยค่ะ
โอเคเห็นภาพเลยมา
ก็เหมือนกันจะเป็นเป๊กก็ได้หรือจะทั้งขวดก็ได้นะคะ
เป๊กแหละที่เหลือก็ทานนั่นน่ะเอาน่ะเออแบ่งกันใช่อ่ะต่อ
บำรุงกำลังนะคะ ส่วนเป็นองค์เทพผู้หญิงนะคะแล้วก็
ครับ
องค์เทพผู้หญิงจะมี
อืมอืม
พระแม่สุรสวดีนะคะที่ชอบน้ำส้ม
อืม อ่า
พระพรหมก็น้ำส้มได้น้ำมะพร้าวได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นพระแม่ลักษมีองค์ที่ชอบที่สุดคือนมเย็น
อ่ะสีเหลืองเนาะอืม อืม
คือนมจืดนี่แหละค่ะใส่น้ำแดง
อ๋อ
น้ำแข็งสักหน่อยถวายท่าน
โอ้ detail เยอะ
นะคะ detail เยอะแต่ง่ายที่สุดง่ายที่สุดสำหรับคนขี้เกียจ
อืมอืมอืม คือ
1แก้วน้ำแดง1แก้วนม1แก้วน้ำส้มพอ
โอ้จบเลย
แค่นี้จบแล้วก็ผลไม้ค่ะผลไม้แพงไม่เป็นไรนานๆมีทีก็ได้เสร็จแล้วลาไปทานต่อ
อืม อืมอืม อ่าโอเค ทุกวันไหมหรือว่าเฉพาะวันพระ
นะคะ ไม่ซีเรียสค่ะจริงๆไหว้เทพกับไหว้พระคือฤกษ์สะดวกเพราะท่านอยู่ในบ้านเราอยู่แล้ว
อ๋อ โอเค อ๋อแต่ผมก็วันพระไง
บางคนลืมเลยค่ะ
เออบางทีลืมสองพระก็เหมาเลยเต็มที่เลยเสร็จแล้วก็ลามาทานอืมครับ
ใช่บางทีลืม อย่างนั้นก็ได้ ค่ะแต่จริงๆยิ่งบ่อยยิ่งดีนะคะ
อืมโอเค
ดอกไม้ง่ายที่สุดสำหรับหิ้งเทพก็คือดอกดาวเรืองนะคะไม่ต้องซื้อเป็นพวงใหญ่ๆก็ได้เป็นพานอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาดอกดาวเรืองฉีกๆให้เป็น
โอเค อืม อ๋ออ๋อก็คือทำให้เป็นผู้โอเคโอเค
พูนๆ เป็นพุ่มแค่นี้พอ
เพราะพวงมัน40แพงด้วยเดี๋ยวนี้ 50แล้ว
ใช่กว่าจะครบทุกองค์ก็เกลี้ยง
ซื้อของทีนึงไหว้พระ300ใจไม่ดีอีกแล้วเออทุกวันพระโดน 300 300เออใช่นี่เห็นภาพเลยเดี๋ยวผมนี่
ใช่ก็ไม่อยากไหว้เนาะโอ้ ค่ะ <laughs> จริง
นึกแล้วโอ้วันนี้ต้อง300วันนี้ต้องไหว้ต้องเตรียมเออเนาะ
ใช่ ค่ะ นี่คือวิธีที่ประหยัดที่สุดถวายน้ำไม่ซีเรียสค่ะก็คือใส่พานแค่นี้เองอยากจะเปลี่ยนเป็นดอกกุหลาบก็ได้ใช่ค่ะแค่นี้ถือว่าถวายมีใจถวายทุกครั้งต้องจุดธูป
อ่ะ จำเป็นต้องพวงเล็กๆวางแต่ละองค์แต่ละองค์ไม่จำเป็น อ่ะถือว่าถวายแล้ว อ่ะโอเค อืม
นะคะจุดธูปคือสิ่งที่ดีที่สุด
อืม
ถ้าสมมติไม่ได้ถวายน้ำอยากจุดธูปก่อนออกจากบ้านก็ได้นะคะ
อืมอืมอย่างนี้เขาใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็ได้ค่ะอันนี้คือเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
พอโอ้ กุมารด้วยเนาะมีกุมารด้วยอ๋อ
ใช่ค่ะแล้วกุมารสูงกว่าเทพ
โอ้ใช่ใช่ใช่ต้องจัดดีๆ
นะคะกุมารสูงกว่าเทพเลย
ต้องระวังต้องระวังบางทีเราแบบลืม
ใช่ ผสมกันเละอันนี้ถือว่าเละนะคะเละค่ะ
อืม เละอ่าครับผม
ทีนี้เรามาต่อกันที่เทพจีน
เทพจีนอาทิเช่น
นะคะ
เจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิมกวนอ
กวนอูู
พระสังฆจายนะคะนาจา
อ่า อ่ะโอเคโอสังกัจจายอยู่ในเทพนาจาอ่าครับผม
ค่ะแล้วก็มีอะไรอีกวะ
ประมาณนี้แหละ
ไฉสิงเอี๊ยะ
อ่าเสร็จนี้
เจ้าพ่อเสือ
อ่าโอเค
ค่ะทีนี้ สิ่งที่มีปัญหาที่สุดก็คือพระสังฆจายพระสังฆจายจะมีสองแบบคือแบบไทยกับแบบจีน
คือ อ๋อ อ๋อใช่พระสังกัจจายถ้าแบบไทยก็อยู่ในหมวดพระพระที่
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ่า
ดูง่ายๆก็คือนุ่งห่มสบาย
อ่า อ่า
องค์สีทองทองอันนั้นคือไปไว้ในหมวดพระ
อืม
อยู่คู่กับพระศรีวลีได้เลย
อื
นะคะ
ม
แต่ถ้าเป็นของจีนนะคะส่วนใหญ่จะเป็นรูปปั้นที่มีสีสันสวยงามแล้วก็ไม่นุ่งห่มจีวรใส่เป็นเสื้อผ้าปกติ
ครับ อืม อ่าฮะ
นะคะเวลาเรียงนะคะเวลาเรียงให้สังเกตองค์ไหนที่มีเครื่องหมาย
ครับ
เครื่องหมายสวัสดิกะ
ฮะ
ปายก็ว่าไม่ค่อยเป็น
สวัสดิกะเหรออาจารย์
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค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 ฮิตเลอร์
เครื่องหมายนี้ ใช่ <laughs> เครื่องหมายนี้นะคะเห็นนอกจากฮิตเลอร์แล้วยังเห็นที่พระพิฆเนศ
ครับผม ใช่ไหม ใช่ใช่เสร็จแล้วโอม
และยังเห็นที่หน้าอกของพระจีน
ด้วยโอเค
เคยเห็นไหมคะองค์ที่เวลาเราไปโบสถ์ตามวัดแล้วเราจะมี
เออใช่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  อืมอืม
เห็นพระสามรูปสามองค์โทษทีค่ะพระสามองค์ที่หน้าอกท่านจะมีเครื่องหมายนี้อยู่
อืมอืม อืม อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
นะคะตรงนี้หมายถึงพระโพธิสัตว์
โอ้
ค่ะ
โอเคโอเค
ใช่ องค์ที่อยู่ตรงกลางนะคะคือเจ้าแม่กวนอิมแต่เป็นปางผู้ชายจริงๆเจ้าแม่กวนอิมคือผู้ชายนะคะไม่ใช่ผู้หญิง
อ่า ครับผม อืม อืมอืม เอาเหรออ้าว
แต่คนไทยเนี่ยคือเรามานิยมปางที่ท่าน adapt เรียบร้อยแล้ว
อ่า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 
ค่ะก็เลยไม่ทราบว่าจริงๆของท่านอ่ะคือองค์ผู้ชาย
อืม
เวลาเราไปโบสถ์ที่วัดจีนองค์ตรงกลางเลยค่ะคือเจ้าแม่กวนอิม
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะ
ผมไปวัดหนองหอยราชบุรีอ่ะใช่ไหมกำลังนึกภาพตามอยู่
กำลังนึกภาพตามใช่ไหมคะ
เออกำลังนึกภาพตามอยู่คุณผู้ชมลองนึกภาพตามจะได้เข้าใจอ่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ถ้ามีเครื่องหมายนี้
เครื่องหมายนี้ยังไงฮะอาจารย์อีกที
ค่ะ วางเรียงชั้นบนเลยค่ะ
อ๋อทุกอย่างที่มีเครื่องหมายนี้คือวางเลยเป็นสากลนะเป็นที่รู้กันนะอ่ะโอเค
คือพระโพธิสัตว์ วางเรียงชั้นบนเลยใช่ค่ะใช่ค่ะวางเรียงชั้นบนเลยค่ะ
ชัดเจน
เสร็จแล้วถึงจะเป็นกวนกงอยู่ตรงกลาง
กวนกง
กวนกงก็คือกวนอู่นั่นเองกวนกงก็คือพระโพธิสัตว์
อืม ครับ
ค่ะ ฝั่งนี้ถึงจะเป็นจี้กง
จี้กง
ค่ะฝั่งนี้คือเรื่องเงินเงินทองทองชัยสิงเอี้ยะพระสังฆจายหรือว่าจะเป็นองค์อื่นๆ
อ่าโอเคโอเค อ่ะ
ค่ะ
ชัดเจน
อันนี้คือ คร่าวๆของจีนเพราะว่าของจีนคนไทยไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่แล้วว่ายังไงอาจารย์
เวลาไหว้นะคะปกติแล้วจุด3ดอก
อืม
3ดอกคือหิ้งที่เน้นพระโพธิสัตว์นะคะแต่ถ้ามีแค่เจ้าแม่กวนอิมอย่างเดียวกับกวนอู18ดอกดีที่สุดสูตรไปนะ
อืมโอเคโอเค อ่ะ โอ้ ผมเราไปเหมารวมในห้องคือสาม เอาจริงๆคุณผู้ชมบางทีนะมาลง
ไม่ถึงค่ะ
detail กันเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ไงเราก็เอาโอเคละหมวดเนี้ยสามพร้อมพระพุทธรูปเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
18ดอกดีที่สุดค่ะหิ้งนี้
แยกไหว้นะย้ำแยกไหว้ย้ำนะแยกไหว้อ่ะ
แยกไหว้ค่ะ ใช่ค่ะ18 ดอกดีที่สุดค่ะ
ครับผม อืม
ถวายน้ำส้มน้ำชาหรือน้ำเปล่าก็ได้
อ่าครับผม
นะคะก็หิ้งนี้ไม่ซีเรียสเรื่องดอกไม้ค่ะแต่ซีเรียสเรื่อง
อืม
วันตรุษจีนวันศาสตร์
อืม
วันปีใหม่จะต้องมีผลไม้มีพวก
อ๋อต้องไหว้เนาะ
ขน
อ่าอ่าอ่า
มที่เวลาไหว้กัน
อ่าขนมเทียน
ขนมเทียนขนมเข่ง
อ่าขนมอ่าโอเคของคนจีนอ่ะ
แล้วก็มีถั่วตัดอะไรพวกนี้ค่ะขนมปุยฝ้ายควรจะต้องถวายด้วยนะคะ
อืมอืมอืม อ่า ครับ
โอเคหมดหิ้งนี้นะคะไปที่หิ้งของวีรกษัตริย์
ชัดเจน อ่า หิ้ง วีรกษัตริย์ก่อนเนาะ
วีรกษัตริย์ก็คือ
ส่วนกุมารใจเย็นๆนะชอบเลี้ยงกันนักเนี่ย
จ้ะ <laughs> เยอะมาก
โอเคนะอ่ะ
วีรกษัตริย์
วีรกษัตริย์อาทิเช่น เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าใช่หมดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เสด็จพ่อในหลวงรัชกาลรัชกาลที่10ได้หมดเลยนะแล้ว
ใช่ค่ะกรมหลวงชุมพรพระเจ้าตากพระนเรศวรนะคะ
ครับผม โอเค รัชกาลที่เก้าได้หมดเลย
ยาโมได้หมดนะคะ
อ่าได้หมดเลย
ไม่ซีเรียสเรื่องการวาง
อ่าโอเค
อาจจะเรียงลำดับของเหตุการณ์เกิด ใครเกิดก่อนเกิดหลังเรียงกันตามนั้น
อืมอืมโอเคอันนั้นถูกต้องอืม
หิ้งนี้ไหว้9ดอก
อืม
ค่ะ
เก้าดอก
ใช่ค่ะวีรกษัตริย์ขอเป็นพวกเครื่องดื่มชูกำลังฤทธิ์รุนแรง
อ๋
<laughs> ฤทธิ์รุนแรงพวกผสมอะไรอย่างนั้นใช่ค่ะ
อ Regency อืม
พวกนี้จะดี
ดีใช่ไหม Regency บาลันดีเนาะพวกเนี้ยเนาะแล้วก็พวกบุหรี่
ใช่ ค่ะ บางคนมี
จิก้า
พระแม่สุพรรณกัลยา
อ๋อ
ใช่ไหมคะองค์นี้คือค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์มาก
ต้องแยกไหม
ควรจะจริงๆอยู่ท้ายสุดนะคะองค์นี้ถวายดอกมะลิ
อืม อ่า
ดีที่สุดค่ะแล้วก็น้ำหอมๆน้ำหวานอะไรอย่างนี้ก็ได้
อือหือ น้ำหวานนะชัดเจน
ค่ะ โอเคตามนี้มาถึงหิ้งที่รอคอย
ครับผม นะครับหลายๆคนชอบบ้านเราไงน้องกุมารเยอะ
น้องกุมาร นะคะ น้องกุมารนะคะ
หลวงพ่อ เรียงลำดับความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อด้วยไหมเออ
จริงๆไม่ต้องค่ะเพราะว่าจริงๆนางกวักค่ะ
ไม่ต้องใช่ไหม กุมารนี่กับเนี่ยเขาเรียกอะไรนะนางกวักอะ ชั้นเดียวกันไหม
อยู่
ไอ้นางกวักต้องอยู่ไหน
นางกวักสูงกว่า
ต้องอยู่หมวดนี้ปะอยู่หมวดนี้ไหม
นางกวักอยู่สูงกว่า อยู่หมวดนี้เหมือนกัน
อ่ะโอเคถามเผื่อถามเผื่อ
ใช่ค่ะ หรือว่าจะไปไว้ที่หิ้งพระก็ได้แต่ต้องอยู่ใต้สุด
อ่าโอเคเนาะทำความเข้าใจนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ กุมารนะคะให้แบ่งออกเป็นลูกของเรา
อืม
ลูกของเราคือคนที่ทำแท้งแล้วไปหาเกจิให้เขาใส่วิญญาณไปเป็น
เดี๋ยว อ๋อโอเคโอเคไม่เก็ตอ่ะเข้าใจละ
กุมารนะคะถือว่าเป็นลูกของเรานะ
อืมเข้าใจละ อืมอืมอืม
แยกออกไว้หนึ่งหมวด
อืม
กับกุมารที่เป็นกุมารเทพ
ไปบูชาอย่างเงี้ยเหรอมาใช่ไหม
ค่ะไปบูชามากุมารเทพส่วนใหญ่นะคะจะอยู่ในรูปปั้นที่มีสีเนื้อเหมือนคน
อืม อย่างเงี้ยเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะอย่างนี้ถือว่าเป็นกุมารเทพแต่ขึ้นอยู่กับจิตวิญญาณ
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งคือรูปร่างดำปี
อืม
พวกนี้ เทพไม่อยู่ในรูปปั้นดำอยู่แล้วอนุมานไปเลยว่าหนึ่งต้องเป็นดวงวิญญาณที่มาจาก การเสียชีวิตมาก่อนแล้วดึงกลับมาเกิด
อืม อืมอืม
ต่างกันนะคะต่างกันนะ
อืมอืมทำความเข้าใจนะ
ใช่แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นพวกลูกกอก
อ่า
คือของที่ถูกสตาร์ฟไว้ในน้ำมัน
อ่า อ่ะโอเค
ใส่น้ำมันเรียบร้อยของที่อยู่ในน้ำมันเราก็อยู่หมวดนี้
อ่า จะเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่ในน้ำมันถือว่าเป็นหมวดนี้
อยู่ตรงนี้หมดใช่ค่ะ
โอเค
ทีนี้ไปอยากให้ทุกคนนะคะเข้าใจนิดนึงว่า
อ่า
ของขาวกับของดำอยู่ด้วยกันของดำมักจะชนะ
หมายถึงไอ้ที่เขาปั้นมาดำๆเนี่ยนะ
ของดำๆผีอย่างเงี้ยค่ะผีกับเทพนะคะใครที่มีเทพอยู่แล้วแล้วเกิด
อ่า อ่า อ่าโอเค อืม
อยากจะให้ชีวิตดีขึ้นไปเลี้ยงผีไปเอาผีมาเทพจะหนีหมด
อืม อืมอืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้ากุมารที่คุณมีอยู่ถึงแม้คุณจะมีอยู่ 10-20 องค์
อืมอืม
คุณจะมีกุมารเทพประมาณ10 องค์
อ่า
มีกุมารผีสักประมาณ5 องค์
อืม
กุมารเทพจะถูกผีตีแตกหมดกลายเป็นผียึดครองหิ้ง
อืม อืมแล้วเขาไปอยู่ไหนอะกุมารเทพไปอยู่ไหนอะ
เพราะฉะนั้น ก็ไปค่ะ
อ๋อไม่อยู่ไม่อยู่นะโอเคชัดเจน
ก็ไม่อยู่ค่ะเขาถือว่าถูกทำร้าย
แล้วจะมาจากสำนักเดียวกันอ่ะ
มาจากสำนักเดียวกันต้องเป็นของเดียวกันอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
เพราะว่าแหล่งที่มาจากที่เดียวกันคนที่เขาเชิญมาเขาก็จะต้องได้เขาเรียกว่าโรงงานผลิต
อ๋อ
เขาก็ได้
โอเคโอเค
ของยังไงมาเขาก็จะมาเหมือนกันค่ะคือคอนเซปต์นะคะเพราะฉะนั้นไปอยากให้ทุกคนมีจุดยืนก่อน
อ่าโอเคโอเค อืม อืมอืม อ่า
ในการเลี้ยงกุมารนะคะใครยิ่งไปหาเพิ่มแล้วหาผิดประเภทคุณต้องดูแล้วว่าอะไรเยอะกว่ากันนะคะทีนี้ให้วางกุมารเทพไว้ข้างบน
อืม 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 อืม
และถึงจะเป็นกุมารผีและถึงจะเป็น
อืม
ของที่อยู่ในน้ำมัน
อ่า
แล้วก็เป็นพวกสาลิกาลิ้นทองเป็นของอะไรพวกนี้ค่ะใช่อยู่ตรงนี้
อ่าประหลัดคงประหลัดขิก ร้านส้มตำไงชอบอ่ะเออขายดีๆนะโอ้โหเดินเดินเข้าไปบางร้านก๋วยเตี๋ยวเรือตกใจเลยอ่ะขายอะไรคนเยอะๆเชียว
ค่ะ เยอะเลย
<laughs> โอเคให้เห็นภาพนะมีชั้นของเขาอ่ะ
ค่ะ ใช่มีชั้นของเขา
ชัดเจน
หิ้งนี้นะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้คือขนมและของเล่น
อ่ะ อ่า
แล้วก็น้ำนะคะ
อืม
บางคนเลี้ยงกุมารบอกว่าเลี้ยงไม่เป็น
อ่าอ่าอ่า
นะคะ
ครับ
ไม่มีองค์ไปทิ้งมานานแล้วย้ายบ้านนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเคยเลี้ยงแล้วตามมานะคะ
อืม อืม อืม
ทั้งหมดนะคะ เวลาเลี้ยงนะคะบางคนบอกว่าจะต้องพาไปกินข้าวแล้วลืมใช่ไหมคะบอกเขาไปเลยบอกว่าเวลาแม่กินนะหนูกินด้วยกันจะได้ไม่อดแล้วก็วิธีแก้ที่ดีที่สุดคือถวายน้ำและขนมเหลือเอาไว้ให้เขาตลอดเวลา
อืม อ๋อแบ็ค อ๋อ จะกินด้วยกันอย่างนี้เหรออ๋อ อืม อืม
อย่าให้ขาดนะคะ
อืมอืม
มีเยอะแบบเมื่อกี้นะคะจะต้องมีเยอะนะคะมีให้กินเยอะ
อืม ก็ตามจำนวนใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ใช่แบบมีน้ำอยู่แก้วเดียวอย่างเงี้ยไม่ได้
อืม อืม
นะคะอันนี้สำคัญกุมารห้ามให้ของคาว เขากินผ่านเราได้เขามากินจากจานเราได้แบ่งเสี้ยวนะคะแบ่งเสี้ยวไว้สัก
อืม อืม อืมอืม อ่าฮะ
2-3 คำให้เขากินอย่างเงี้ยทำได้แต่ถ้าสมมติเราเอาข้าวไปถวายเขาเอาไก่ไปถวายเขา1ตัวเมื่อวานไปเจอลูกค้าไปซื้อไก่2ตัว
อืม อ่า อ่ายังไงยังไง เอาเลยลูกซัดกันเต็มที่เลย
ซัดกันเลยถึงเวลาขออะไรแล้วไม่ได้
กินไม่ได้กินเหรอ
เขาอิ่ม ไม่จำเป็นต้องทำงาน
โอ้คืออย่าเลี้ยงให้อิ่ม
ใช่เพราะว่าเขาไม่ยอมทำงานพวกนี้คือเราจะต้องเลี้ยงแบบ
เออเด็กอะเนาะ
ตีไปลูบหัวไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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  แล้วจะเผื่อว่าบางคนบอกว่ามีปู่อยู่
ค่ะ
ให้ไปกินกับปู่ปู่ทานเสร็จแล้วให้กุมารอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะต้องแยกนะคะต้องแยกค่ะต้องมีให้พอแล้วก็
อ้าว ต้องแยกนะอ่าอ่า ทำความเข้าใจ
เวลาเลี้ยงกุมารนะคะจุดประสงค์ของการเลี้ยงกุมารคือเลี้ยงเพื่อใช้งาน
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นต้องใช้ได้แล้วถึงค่อยจูงใจโดยการให้ของ
อ๋อ
ถึงจะได้
อืม
นะคะอันนี้คือสำคัญที่สุดในการเลี้ยงกุมาร
ชัดเจนทูบอ่ะ
ธูปก็7ดอกหรือ1ดอกแล้วแต่สำนักค่ะ
อ่า ชัดเจนนะครับใครมีปัญหาต่างๆหรือว่าอยากจะพูดคุยกับหมอปลายนะฮะก็สามารถโทรมาได้เบรกหน้านะครับเบอร์ 02 นะ 021026116 นะครับโทรเข้ามาปรึกษาได้หรือว่าไปฝากคำถามรายละเอียดต่างๆที่ Facebook นะ ThaiCCTV Thailand ครับผมนะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเปิดรับสายครับ